นี่ฮะ เบิ่ง ชาวต่างชาติทั้งนั้นพี่น้องเบิ่ง โอ้โห พี่น้อง นี่ครับ นี่ เบิ่งเอาพี่น้อง ว่าหลายส่ำใดครับ นักท่องเที่ยว มาเที่ยวเมืองไทยพี่น้องเอ้ย ชาวต่างชาติทั้งนั้นพี่น้อง ป๊าดโธ่พี่น้อง โอ้โห นี่ฮะ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย นี่ครับผม นี่ครับ นี่ มีแต่ต่างชาติ ฝรั่งต่างชาตินะพี่น้อง นี่ครับผม โอ้โห เพื่อนบ้านเห็นก็ได้แต่อิจฉานะพี่น้องเนาะ ได้แต่สงสัยว่าเมืองไทยทำได้ยังไงนะครับผม นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจึงมาเที่ยวมากมายขนาดนี้นะครับผมพี่น้อง นี่ครับผม เบิ่งเอาครับ โอ้ นี่ครับผมพี่น้อง นี่ครับ สำบายดีแล้วก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องบ่าวผู้ไทยฝั่งลาวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวผู้ไทยฝั่งลาวมาอัปเดตนักท่องเที่ยวอยู่ที่อุโมงค์ใต้ดินวัดพระแก้วนะครับผม นี่ครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากๆ พี่น้องเอ๋ย นี่ครับผม เยอะทุกวันจริงๆ นะครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ โอ้โห อะไรจะขนาดนี้นะครับผมพี่น้อง บอกได้เลยว่าเมืองไทยปังจริงๆ นะครับผม ณ ตอนนี้นะครับ ณ เวลานี้ โอ้โห ปังหลายปีแล้วครับพี่น้องนะ 4-5 ปีแล้ว บ่าวผู้ไทยว่าพี่น้องเอ๋ย นี่ครับผม เบิ่งครับ นักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันเข้ามาเที่ยวเมืองไทยนะครับผม มาชมวัดพระแก้วพี่น้อง นี่ครับ เต็มอยู่พี่น้องเบิ่ง โอ้โห มีแต่ชาวต่างชาติพี่น้อง นี่ครับผม ฝั่งโน้นก็จะเป็นห้องน้ำฟรีพี่น้อง เพื่อไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวพี่น้อง นี่ครับผม โอ้โห นี่ครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ เยอะมากๆ เลยนะครับพี่น้อง โอ้โห นาทีนี้ต้องเมืองไทยเท่านั้นนะครับผมพี่น้อง นี่ครับผม มากันแบบเป็นทัวร์ เป็นทัวร์เลยพี่น้อง เป็นทัวร์ ถ้าบ่าวผู้ไทเว้าบ่ถืก เว้าผิด เว้าบ่ชัด ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเด้อครับผม พี่น้อง นี่ครับ เต็ม ยังมีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นนะพี่น้อง นี่ฮะ มาทำธุระเข้าห้องนงห้องน้ำเสร็จเรียบร้อย ก็ นี่ครับผม ไปแล้วนี่ครับ ขึ้นไปชมวัดพระแก้วแล้วนี่ครับพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งครับพี่น้อง นี่ฮะ เบิ่ง ชาวต่างชาติทั้งนั้นพี่น้องเบิ่ง โอ้โห พี่น้อง นี่ครับ นี่ เบิ่งเอาพี่น้อง ว่าหลายส่ำใดครับ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยพี่น้องเอ้ย บ่าวผู้ไทเห็นแล้วก็สะออนนะครับผม นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยเยอะจริงๆ นะครับ ก็บ่าวผู้ไทก็ดีใจนำพี่น้องเมืองไทยด้วยนะครับผม นี่ครับผม บ่าวผู้ไทก็ได้แต่แค่สงสัยว่า โอ้ เมืองไทยเพิ่นเอาเงินไปไว้ไสน้อ นักท่องเที่ยวมาหลายขนาดนี้นะครับผมพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง โอ้โห นี่ ชาวต่างชาติทั้งนั้นพี่น้อง ป๊าดโธ่พี่น้อง โอ้โห นี่ฮะ พี่น้องเอ้ย นี่ครับผม นี่ครับ นี่ มีแต่ต่างชาติ ฝรั่งต่างชาตินะพี่น้อง นี่ครับผม โอ้โห เพื่อนบ้านเห็นก็ได้แต่อิจฉานะพี่น้องเนาะ ได้แต่สงสัยว่าเมืองไทยทำได้ยังไงนะครับผม นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจึงมาเที่ยวมากมายขนาดนี้นะครับผมพี่น้อง นี่ครับผม เบิ่งเอาครับ โอ้ นี่ครับผมพี่น้อง นี่ครับ ว้าว พี่น้องเอ้ย นี่ครับผม บอกได้เลยว่านะ เมืองไทยฮอตจริงๆ พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ เยอะมากๆเลยนะครับผม นี่ครับ นี่พี่น้องเอ้ยนี่ครับผม ปังจริงๆ พี่น้อง นี่ครับ เห็นแล้วก็ตาสะออนเมืองไทยนะครับพี่น้องนะ นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆนะครับผมพี่น้อง นี่ครับ พี่น้อง นี่ครับ บ่าวผู้ไทยก็มาอัปเดตนักท่องเที่ยวให้พี่ให้น้องได้รับชมคือเก่านะครับผมอยู่ที่อุโมงค์วัดพระแก้วนะฝากพี่น้อง กำลังใจให้บ่าวผู้ไทยเนี่ยเด้อบ่าวผู้ไทยก็ทำช่องใหม่นะครับพี่น้องนะบ่าวผู้ไทยฝั่ง ลาวนะครับผมพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้อง มาให้กำลังใจบ่าวผู้ไทยเนี่ยเด้อครับผมบ่าวผู้ไทยก็จะอัปเดตนักเที่ยวให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมอีกคือเก่าเช่นเคยนะครับผมช่องเก่าบ่อยู่เด้อพี่น้องนะช่องเก่าเพิ่น ได้ ไปแล้วพี่น้องอะไรไง ช่องเก่านะครับผมพี่น้องนะ บ่าวผู้ไทยก็ เฮ็ดช่องใหม่ครับผมนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับโอ้โหนี่ เยอะจริงๆพี่น้อง นี่ฮะ นี่พี่น้อง เบิ่งเอาครับ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยพี่น้อง นี่แหละพี่น้องประเทศที่ บ่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวแล้วก็บ่ไถรีดนักท่องเที่ยวพี่น้องนะ นักท่องเที่ยวก็สิมาหลาย ส่ำนี้หรือเกินกว่านี้นะพี่น้องนะบ่แม่นส่ำนี้หลายเกินกว่านี้พี่น้อง นี่ครับ บ่าวผู้ไทขอตัวลาพี่น้องก่อนเด้อครับผม พ้อกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนำเด้อพี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวผู้ไทนะครับผมนะ บ่าวผู้ไทกะขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องเนาะ แล้วคลิปนี้ก็สบายดี สวัสดีครับผม